สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ผมเจมส์ LALIGA เจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วง LALIGA UPDATE นะครับ อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปน วันนี้คุยกันถึงหลังเกมนะครับ ที่เรอัลมาดริดออกไปแพ้แอตเลติกบิลเบาที่ซานมาเมส1-2 นะครับ เป็นความพ่ายแพ้นัดที่ 2 ใน LALIGA ของมาดริดหลังจากที่เคยแพ้กับบาร์เซโลนามา0-4 ที่ซานติโกเบนาเบลเมื่อเดือนตุลาคมนะครับ ในส่วนของการจัดทีมเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีอะไรที่ต้องบอกว่าเป็นข้อตำหนิหรือว่าท้วงติงสำหรับคาร์โล อันเชลตินะครับได้ชัวเมนี่กลับมาในแดนกลางทำงานร่วมกับดานิเซบายอสเฟเดวาเบเดจูดเบลลิงแฮม คู่หน้าโรดริโก้ comeback เป็นตัวจริงร่วมกับคลียนเอ็มบัปเป้แผงแบ็กโฟรูดิเกอร์ยืนเซนเตอร์กับอาเซนซิโอแบ็กขวาลูคัสบาสเกตแบ็กซ้ายฟรานกาเซียผู้รักษาประตูติโบกุกตัว ส่วนแอตเลติกบิลเบาก็ถือว่าเป็นชุดที่ค่อนข้างใหญ่สำหรับพวกเขาเมื่อคืนที่ผ่านมามีทางด้านของอากิเดซาบาร่าเป็นผู้รักษาประตูนะครับแบ็คขวาอันโตนีโกโรซาเบนแบ็คซ้ายอาดามาบอยโร2แบ็คนะครับทั้งบอยโรทั้งโกโรซาเบนถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ของเอเนโซบาเบเดเพราะว่าทั้งเบชีเช่ทั้งออสการ์เดมากอที่คาดว่าจะเป็นตัวจริงหลุดนั่งสำรองหมดเลยส่วนคู่เซนเตอร์ดานี่บีเบียนยืนกับเยรายอัลบาเรสนะครับแดนกลางนะครับใช้กัวเรกีซ่ายืนกับเบนยัตปราโดนแนวรุกนิโก้วิลเลียมส์อินิกี้วิลเลียมส์แล้วก็ออยอันซานเซตเล่นหน้าต่ำหน้าเป้าก็เป็นอเล็กซ์เบเลนเกซึ่งโดยปกติแล้วเบเลนเกจะเล่นตัวข้างมากกว่าก็ถือว่าเป็นการจัดตัวที่มีแท็กติกนะครับการขยับเข้ามาเล่นด้านในลักษณะคล้ายๆ false nine ครับโดยใช้เบเลนเกเนี่ยนะครับแล้วก็ได้ผลนะครับเป็นเบเลนเกที่ยิงประตูขึ้นนำให้กับทีมได้ในนาทีที่ 53 ครึ่งแรกต้องบอกว่าเกมค่อนข้างสูสีกันบิลเบาแนวทางการเล่นก็ชัดเจนก็คือพยายามเล่นด้วยความเข้มข้น aggressive ปิดช่องว่างปิดช่องไฟไม่ให้มาดริดเจาะง่ายๆแล้วก็เวลามาดริดครอบครองบอลก็พยายามไม่ให้มาดริดนั้นเล่นแบบสบายมากเกินไปครับพยายามบีบพยายามกดดันนะครับเช่นเดียวกันกับมาดริดเองก็พยายามบีบแล้วก็กดดันบิลเบาเวลาที่บิลเบาครอบครองบอลเช่นเดียวกันก็เรียกได้ว่าวิธีการค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกันนะครับปัญหาก็คือมาดริดเองมีโอกาสที่จะได้ประตูแต่เกลียนเอ็มบัปเป้พลาดอีกแล้วครับจากจังหวะฟาวใส่อันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับทางด้านอากิเรซาบาร่าออกมาชกแล้วไม่โดนบอลไปโดนศีรษะของรูดิเกอร์ผู้ตัดสินเป่าให้เป็นลูกโทษที่จุดโทษทางด้านของเกลียนเอ็มบัปเป้พลาดอีกแล้วครับพลาดอีกแล้วนะครับหลังจากที่พลาดจุดโทษในเกมสำคัญที่แอนฟิลด์ก็มาพลาดในเกมนี้นะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ ย่ำแย่ของคลียน เอ็มบัปเป้จริงๆครับทำอะไรมันก็ออกมาไม่ดีทั้งที่ก่อนนั้นเนี่ยก็ทำในลักษณะแบบนี้วิธีการยิงลักษณะการก้าวการขยับเหมือนที่ผ่านๆมาแต่ฤดูกาลนี้ผลมันไม่ออกมาอย่างที่หวังจริงๆนะครับซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาขอโทษแล้วก็พยายามที่จะใช้วันนี้ครับจุดเนี้ยจุดที่เรียกได้ว่าอาจจะตกต่ำที่สุดของเขาเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนในการที่จะ comeback กลับมาสู่เวอร์ชันที่ดีที่สุดอย่างไรก็ตามครับสกอร์ก็กลับมาเท่ากันที่1-1 นาทีที่ 78 จากลูกซ้ำของจูดเบลลิงแฮมลูกนี้ก็ต้องยกเครดิตให้คลียน เอ็มบัปเป้บางส่วนเมื่อเป็นคนยิงในจังหวะแรกแล้วทางผู้รักษาประตูบิลเบาเซฟไม่อยู่ครับกระดอนออกมาเข้าทางจูดเบลลิงแฮมซ้ำเข้าไปบอลมีโอกาสที่จะเสมอสูงมากแต่ความผิดพลาดของเฟเดริโก วาเวเดทำให้กอกา กรูเซตาฉกเข้าไปยิงในกรอบเขตโทษลูกนี้เป็นจังหวะที่มาดริดกำลังบิวอัพกันง่ายๆครับจากแดนหลัง มีผู้เล่นมาดริด3คนนะครับเมนดี้จ่ายให้เฟเดวาเวเดแล้วมีกูรูเซตาเข้าไปกดดันคือถ้าคืนหลังกุ๊กตัวหรือเตะขึ้นหน้าก็คงจะไม่มีอะไรแต่ว่าวาเวเดเลือกที่จะเล่นต้องบอกว่าเล่นเสี่ยงมากคือพยายามเลี้ยงย้อนแล้วก็แตะลอดขากูรูเซตา นั่นทำให้ติดแล้วก็เสียบอลเสียประตูไปเลยนะครับนี่คือความผิดแบบเต็มๆของวาเวเดซึ่งเจ้าตัวออกมาขอโทษในภายหลังแล้วนะครับอย่างไรก็ตามแฟนๆไม่ได้โกรธอะไรมากหรอกสำหรับเฟเดวาเวเดเพราะว่าตั้งแต่เล่นมาก็จะเห็นพลาดนี่แหละครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่แบกทีมช่วยทีมโดยตลอดนะครับโดยภาพรวมหลังจากที่จบเกมนะครับนักข่าวควรอิกนาซิโอกาเซียโอชัวนะครับคอลัมนิสต์ของมาก้าวิจารณ์แรงเลยนะครับถึงฟอร์มการเล่นและผลการแข่งขันในนัดนี้เขาบอกว่าตั้งแต่ที่โทนี่ โครสย้ายออกไปเนี่ย มาดริดดูเหมือนจะไม่มีอะไรใหม่ๆเลยครับทีมสตาฟของคาร์โล อันเชล็อตติดูเหมือนว่าจะตีบตันยังคงย่ำอยู่กับแท็กติกการเล่นเดิมๆวิธีการเล่นเดิมๆซึ่งมันก็ไม่ได้ทำให้มาดริดนั้นสร้างความแตกต่างได้จากจุดที่ผ่านๆมานะครับก็ต้องบอกว่านี่เป็นสิ่งที่สะท้อนออกมาจากมุมมองของสื่อว่าเกมมาดริดไม่ได้มีอะไรพัฒนาเลยครับวิธีการเล่นเดิมๆคู่ต่อสู้จับทางได้หมดแล้วแล้วก็ถ้าจะถามว่าอะไรที่แย่กว่าคลียน เอ็มบัปเป้ในค่ำคืนวันนี้เนี่ยนะครับทางด้านโคดีนาซิโอกาเซียโอชัวบอกว่าก็คือคาร์โล อันเชลตินี่แหละที่แย่ที่สุดนะครับ แล้วก็มีการตบท้ายด้วยการให้คะแนนความสามารถของนักเตะมาดริดนะครับในเกมเมื่อคืนวันพุธนะครับกับแอตเลติกบิลเบาที่ซานมาเมสนะครับติโบกุ๊กตัว 5 คะแนน ลูคัสบาสเกต 3 คะแนน ราอูเซนซิโอ 6 คะแนนรูดิเกอร์ 7 คะแนนนะครับฟรานกาเซีย 3 คะแนน ชัวเมนี่ 3 คะแนน เซบายอส 5 คะแนน บอเบเด้ 4 จูด 4 โรดิโก้ 5 เอ็มบัปเป้ 4 บราฮิมดิอาซ 5 แฟกลองเมดี้ 5 ลูก้าโมดริช 4 อาดากูแลกับเอนดิกไม่มีคะแนนเพราะว่าลงมา ช่วงปลายเกมนะครับแล้วก็คะแนนความสามารถในการทำงานของคาร์โล อันเชล็อตติอยู่ที่ 3 คะแนนเท่านั้นนะครับทีนี้อันเชล็อตตินั้นถือว่าเป็นประเด็นที่พูดถึงมาโดยตลอดนะครับกับเรื่องของการอยู่ในตำแหน่งต่อหรือไม่หลังจากที่ผลงานของมาดริดนั้นมันค่อนข้างที่จะย่ำแย่นะครับไม่เป็นอย่างที่คาดหวังทั้งที่ได้นักเตะที่สุดยอดอย่างคีเลียน เอ็มบัปเป้เข้ามาเอ็มบัปเป้ฟอร์มตกอันเชล็อตติหมดมุกถึงเวลาแล้วที่มาดริดต้องเปลี่ยนแปลงในตัวของเทรนเนอร์หรือไม่อันนี้ก็ยังคงเป็นคำถามต่อไปครับตราบใดเท่าที่มาดริดนั้นยังฟอร์มการเล่นตะกุกตะกักแบบนี้อยู่ครับ